สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะมาเสนอมหาภารตะเหมือนเดิมครับ ต่อจากภาคที่แล้วอ่าต่อจากภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วถึงไหนแล้ว ถึงตอนที่ฤาษีวยาตจะเข้าพิธีนิโยกอ่าเมื่อเข้าพิธีนิโยกก็คือการเข้าหอนี่แหละ เพื่อให้เกิดทายาทมาสืบสกุลนี่แหละนะครับ จะเข้าพิธีนิโยกฤาษีวยาตเนี่ยก็เข้าห้องหอกับนางอภิกาเป็นคนแรกนะครับ ทีนี้พอเข้าห้องหอเนี่ยต้องนึกฤาษีวญาติก่อนฤาษีฤาษีอะนะครับ นั่งบำเพ็ญเพียรตามเตาเผาศพเงี้ยแล้วก็เอาเถ้ากระดูกทาตัวนะครับ น้ำก็ไม่อาบอะไรพวกเนี้ยนะสาเหตุผมว่านะนึกเอาเองนะเอาเถ้ากระดูกทาตัวเพราะว่าเวลานั่งสมาธิเนี่ยแมลงอะไรมาตอมเนี่ยมันจะรำคาญไงครับถ้าเอาเถ้ากระดูกมาทามันก็เหมือนกับทาสารกันกันแมลงอ่ะเนาะเข้าสมาธิได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่มีใครรบกวนน่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้ฤาษีวญาติเนี่ยลักษณะอย่างนั้นอ่ะอ่านางอภิกาตอนเข้าห้องหอนี่ก็เรียกว่าหลับตาปีเลยอีกลัวนะฮะแต่สำเร็จนะนะครับสำเร็จนะฮะมีลูกด้วยแหละ ชื่อธลิตราชครับธลิตราชนี่แข็งแรงสุดๆเลยครับแข็งแรงมากเลยในตอนท้ายจะเห็นความแข็งแรงของเขาแข็งแรงสุดๆเลยนะฮะแต่ข้อเสียครับ ตาบอดนะฮะตาบอดอ้าวยังใช้ไม่ได้เว้ย <laughs> นะฮะท่านพิสมาบอกยังใช้ไม่ได้อ้าวนางอัมพาริกานะฮะอัมพาริกาเอายังไงดี นางอัมพาริกาเธอเธออะไรฮะเธอช่วยเคลียร์ต่อจากนี้หน่อยได้ไหมคิวสองอ่าคิวสองนางอัมพาริกาก็เข้าห้องหอครับขณะเข้าห้องหอนี่เรียกว่าช็อกสุดขีดเลยกลัวฮะตกใจมากก็ได้อะแต่แต่อะไรฮะแต่ก็สำเร็จผ่านไปด้วยดีนะมีลูกด้วยแหละนะครับ ชื่อว่าปานดุกครับท้าวปานดุกท้าวปานดุกนี่ยิงธนูแม่นยำมากครับผมเฉลียวฉลาดครับแต่ขี้โลกกระสอกกระแสะอ้าวอ้าวคนหนึ่งตาบอดอีกคนหนึ่งขี้โลกกระสอกกระแสะท้าวพิสมาบอกใครนะจะเป็นกษัตริย์แทนเอายังไงดีวะ <laughs> เอายังไงดีวะเริ่มฉันเครียดเริ่มเครียดนะเริ่มเครียดแล้วนะอ่าเอาอย่างนี้ท่านฤาษีวญาตินัดกระชับมิตรครับช่วยล้างตาอีกสักรอบพอไหวไหมอ่ะยังไงก็มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยตกลงไปตามนั้นนะครับโยนหัวโยนก้อยกัน <laughs> โยนหัวโยนก้อยงานนี้ต้องโยนหัวโยนก้อยแล้วนะจับไม้สั้นไม้ยาวอะไรก็ว่าไปฮะระหว่างนำอัมพาริกากับนะฮะกับอัมพิกาสองพี่น้องจับไม้สั้นไม้ยาวแล้วกันคงไม่แย่งกันหรอกฮะต้องจับฮะต้องจับใครได้เอ่ยนางอัมพาริกาได้ครับนางอัมพาริกาช่วยจัดเรียกว่าจัดนัดกระชับมิตรหน่อยฮะนะนัดล้างตานัดกระชับมิตรมันต้องเกิดขึ้นแล้วล่ะนางอัมพาริกาจัดการหน่อย ก็ได้ แต่ตอนเข้าหอเนี่ยเชื่อไหมมันเกิดเหตุการณ์พิเศษอะไรขึ้นบางอย่างนำอัมอัมพาริการรับไม่ได้ครับ เลยให้สาวใช้ สาวใช้ทำหน้าที่ไปอ่ะนี่อย่าขัดคำสั่งสาวใช้ก็ต้องทำอ่ะเข้าพิธีนิโยกนะฮะกับฤาษีวญาตินะครับ เมื่อเข้าห้องหอกันเรียบร้อยเข้าห้องหอเรียบร้อยแล้ว มีลูกด้วยแหละสำเร็จด้วยแหละ นะครับ พอมีลูกแล้วลูกชื่อว่าวิทูลครับแข็งแรงเฉลียวฉลาด นะครับแข็งแรงคือไม่มีที่ติ นะครับ จุดพลุได้เลยครับได้แล้วครับได้กษัตริย์ องค์ต่อไปแล้วได้กษัตริย์องค์ต่อไปแล้ว เดี๋ยวก่อนก่อนจะขึ้นเนี่ยมันความมันแตกครับแตกตรงไหนแตกตรงที่ว่า สาวใช้เป็นแม่อ้าวอย่าลืมนะฮินดูเขามีวรรณะ นะครับ มีพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรแน่ พราหมณ์เป็นพ่อ สูตรเป็นแม่รวมกันรวมกันนี่ ถ้าเอาจริงๆรวมกันเป็นจันทานเลยนะเพราะมันผิดวรรณะเออแต่ทีนี้เอาเถอะในหนังเขาในในนั้นเขาไม่ได้เขียนถึงขนาดนั้นเขาว่า เป็นไม่ได้ก็แล้วกันน่ะ วรรณะไม่ถึงอ่ะ นะฮะวรรณะไม่ถึงเป็นไม่ได้ พอเป็นไม่ได้ก็ เอาใครดีล่ะท้าวพิสมาบอกปวดหัวอีกแล้ว คราวที่แล้วปวดหัว คราวนี้ คราวนี้ก็ต้องปวดหัวอีกไม่จบ เรื่องมันไม่จบนะฮะเอาใครดีระหว่างธลิตราชที่ตาบอดแต่แข็งแรง กับปาณฑุ ป่วยกระสอบกระแสอ่า ป่วยกระสอบกระแสแต่ตาดีนะฮะก็ไม่ได้พิกลพิการอะไรนี่ นะครับสุดท้าย เลือกใครดี เลือกท้าวปาณฑุครับ นะฮะอ่ะงั้น ท้าวปาณฑุขึ้นครองราชย์ จริงครับก็ได้ครองราชย์จริงๆอ่า ทีนี้พอครองราชย์ไปสักระยะหนึ่งเอาอีกแล้วเอาอะไรเหรอเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วท่านภีษมะไงหลานโตเอาอีกแล้ว หา มเหสีให้หลานล่ะเออหาชายาให้หลานล่ะ นะครับ อ่ะทีนี้แต่ทีนี้ดีหน่อยฮะไม่ได้ไปทำสงครามครับ ไปเชิญมาไปทาบทามมาได้ใครครับ คนแรกผู้หญิงคนแรกที่ผ่านการคัดเลือกนี่ เป็นเจ้าหญิงเมือง คันธระครับ นะฮะเป็นเจ้าหญิงเมืองคันธระ นะครับชื่อ นางคานธาลีครับ นะฮะนางคานธาลีนางคานธาลีแต่งงานกับธลิตราช ส่วนปาณฑุล่ะ ปาณฑุเนี่ย คือนางกุนตีครับนางกุนตีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจากเมืองไหนแต่ที่แน่ๆนางกุนตีเนี่ยเป็นน้าสาวของ องค์กฤษณะอ่า องค์กฤษณะเนี่ยนะฮะนางกุนตีเนี่ยเป็นน้าสาวนะครับ ก็น่าจะแถวแถวเมืองมัทุราอะไรแถวแถวนั้นแหละเออน่าจะแถวแถวเมืองมัทุราแหละน่าจะแถวแถวนั้นนะนะอ่าแต่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นเมืองนั้นแน่ๆแต่ว่าองค์กฤษณะเนี่ยท่านอยู่แถวแถวมัทุรา นะครับก็น่าจะ เป็นเจ้าหญิงแถวๆนั้นแหละนะครับแต่นางกุนตีเนี่ยขอบอกก่อนอ่ามันมีเคล็ดลับอยู่มันมีความลับอยู่นิดนึง คืออย่างนี้ครับ นางกุนตีเนี่ยครั้งหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงอยู่อ่ะ เคยรับใช้ฤาษี ทุรวาสอ่าจำได้ป่ะถ้าใครติดตามคลิปผมเมื่อคลิปแรกอ่ะ ศกุนตลาจะรู้ว่าฤาษีทุรวาสเนี่ยท่านชอบสาบ แต่สาบเป็นก็ให้พรเป็น นางกุนตีเนี่ยไปรับใช้ฤาษีทุรวาสครับดูแลปฏิบัติดีฤาษีทุรวาสแบบพอใจเป็นอย่างมาก ให้พรข้อหนึ่ง ฉันจะให้มนตราเธออย่างหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าฮะเป็นมนเรียกเทพ เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เทพมาประทานบุตรให้นี่ นี่นี่นี่ได้ส่วนดีนี่ นางกุนตีก็เลย เมื่อได้คือได้รับพรข้อนี้มาได้รับมนมาก็ แหม่คนเราใช่ป่ะ ได้มามันต้องลองของอ่ะ ของมี มันก็ต้องใช้อ่ะ นะครับของมีมันก็ต้องใช้อ่ะ ลองสิลองลองมนตราบทนี้ดูสิ นางกุตีลองครับ พอลองเสร็จอัญเชิญใครรู้ป่ะ สุริยเทพเลยครับพระอาทิตย์เลย พระอาทิตย์ก็ลงมาสิพอลงมาเสร็จพระอาทิตย์บอกจะประทานพรนางกุตีบอกว่า เปล่าค่ะขออะไรฮะ ขอลองมนตราเล่นๆดูลองดูว่ามันจริงไหมที่ฤาษีทุรวาสให้มาจริงไหมมนต์นี้ อ้าว มาลองของได้ยังไงของอย่างนี้ ไม่จริงเขาจะให้ได้ยังไงของพันนี้อ่าองค์สุริยเทพก็ว่าให้สิทำเป็นเล่นไม่ใช่เล่นขายของและขอบอกเลยนะว่าได้เชิญเทพมาแล้วเนี่ย ต้องกระทำการนะครับ ต้องกระทำการนะครับแต่ว่าเทพก็บอกอีกแล้ว นะเทพบอกอีกแล้ว เธอเรียกฉันมาเพื่อประทานบุตรฉันจะต้องให้บุตรแก่เธอแต่เธอเนี่ยจะยังเป็นสาวบริสุทธิ์เหมือนเดิมนะแต่เธอจะต้องมีลูกกับฉัน ไม่รู้แหละเธอจะยังไงก็ช่างฉันประทานแล้วกันก็เลยประทานบุตรชายหนึ่งคน ได้มาเลยฮะบุตรชาย พอนางกุตีได้บุตรชายมา พอได้มาปุ๊บทำยังไงฮะ อย่าลืมนะอยู่ๆมีบุตรขึ้นมา ไม่ได้นะ ยิ่งเป็นราชนิกูลด้วยแบบว่าอ้าวอยู่ๆฉันท้องขึ้นมาจะบอกท้องกับพระอาทิตย์ก็กระไรอยู่ <laughs> ก็กระไรอยู่ใช่ไหมอ่ามนตาเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะนะฮะพอได้ เอเก็บเด็กไว้ก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงอ่ะเออจะทำยังไงอ่ะ นางกุนตรีเนี่ย ก็เลยคือสาวใช้ก็บอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันเอาไปลอยน้ำ นะ เชื่อไหมเด็กคนนี้ องค์สุริยเทพเมื่อประทานเด็กเนี่ยเขาไม่ได้ให้เด็กเปล่าๆนะครับ ให้ต่างหูวิเศษ หรือว่ากุณฑลเนี่ย กับเสื้อเกราะ กับเสื้อเกราะนะฮะ เสื้อเกราะเนี้ย วันหนึ่งเนี่ยจะกลับคืนสู่สวรรค์เป็นเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นของวิเศษสวรรค์เลยอ่ะอ่าแต่วันเนี้ย ให้กับเด็กชายคนนี้มาก่อนคือมีเสื้อเกราะกับต่างหูวิเศษเลยอ่ะเป็นเรียกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเองนะลูกแน่เป็นถึงลูกพระอาทิตย์ทั้งทีต้องมีของดีต้องมีของดีอ่า นางกุนตีก็เห็นว่าเด็กคนนี้มีเสื้อเกราะมีต่างหูแต่เก็บไว้ไม่ได้เอายังไงดีเอาไปลอยน้ำเอาไปลอยน้ำแล้วกันนางนางคนใช้บอกเอาไปลอยน้ำ นะครับก็ใส่ผ้าแดงคือ เสื้อเกราะก็ใส่ไว้ต่างหูก็ใส่ไว้เงินเงินทองทองใส่ไว้ นะฮะ ในภาชนะแล้วก็ปิดฝาอย่างดีแล้วก็ลอยในแม่น้ำ ลอยไปเลยนะฮะ เผื่อมีใครมาช่วย นะครับเด็กคนนี้ก็ถูกลอยน้ำไปครับผม พักไว้ตรงนี้ก่อน พักไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ เด็กคนนี้มีความสำคัญในมหาภารตะอย่างใหญ่หลวง นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าต่างหากเลยเด็กคนนี้อาบอกชื่อไว้ก่อนก็ได้ฮะแต่ตอนนี้เขายังไม่มีชื่อหรอกชื่อเนี่ย คนที่เก็บมาเลี้ยงอ่ะจะเป็นคนตั้งอีกทีหนึ่งนะครับเขาชื่อว่ากันนะอ่าเด็กคนนี้คือกันนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวกันนะต้องทำคลิป แยกต่างหากครับเพราะว่ามันอยู่ในมหาภารตะอย่างสำคัญเลยแหละเดี๋ยวเราจะต้องมาเล่าต่างหากนะฮะกันนะเอาละนางกุนตีมีบุตรชื่อกันนะลอยน้ำไปแล้วทีนี้นางกุนตีก็เป็นเป็นน้าสาวของพระกฤษณะก็มาแต่งงานกับปานดุอ่าแต่งงานกับปานดุทีนี้ พอแต่งงานกับปานดุเนี่ยไม่ยังไม่เท่าไหร่ครับ ท้าวพิสมาอีกแล้วแม่เจ้ากี้เจ้าการเพราะกามเทพมาเกิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนี่ยองค์องค์วสุเทพมาเกิดเนี่ยไม่ใช่กามเทพซะหน่อยแต่ทำตัวเหมือน รู้สึกว่า ยังไม่พอใจในลูกหลานคือไม่ใช่นางกุตีไม่ดีนะคือคือจำนวนไม่พอใจไม่ใช่นิสัยของอ่ามเหสีไม่ดีนะจำนวนไม่พอใจก็เลย หาสะใภ้หลานสะใภ้อีกสักคนหนึ่ง ชื่อว่านางมาทรีอ่านางมาทรีนี่ไม่ค่อยมีบทบาทหรอกครับ นะที่ไปที่มาก็ไม่ชัดเจนฮะก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรแล้วก็อยู่แป๊บแป๊บแป๊บเอง <laughs> ไม่แป๊บเดี๋ยวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นางมาทีก็มาเป็นภรรยาของท้าวปาณฑุอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อ่าเท่ากับว่าธลิตราชเนี่ยมีเมียคนเดียวชื่อ คานธาลีส่วนปาณฑุเนี่ยมีเมียสองคนชื่อมาทรีกับกุนตีอ้าวท้าวปาณฑุขึ้นของราชเรียบร้อยใช่ปะ ทีนี้อย่างที่บอกครับเข้าป่าดีกว่าแฮะอ่าเข้าป่าดีกว่าแฮะ ไปเที่ยวป่ากันน้องๆโอ้โหภรรยาสองคนเข้าป่ามึงเอ้ย <laughs> มึงเอ้ย <laughs> นะครับ นะพอเข้าป่าแล้วไงฮะ เขาแม่นธนูนี่อ่ามันเข้าป่าก็ต้องยิงทั้งวันล่ะครับ บังเอิญ ไปยิงสัตว์ตัวหนึ่ง นะไปยิงสัตว์ตัวหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นอะไรจะเป็นไก่ป่าเป็นหมูเป็นกวางเป็นอะไรก็ได้นะ แต่เชื่อเถอะ สัตว์ป่าตัวนั้นน่ะคือฤาษีอวตารครับ นะและมัน ทะลึ่งนิดนึงคือฤาษีกำลังจะมีเพศสัมพันธ์กับเมียของเขาอะที่เป็นคือเขาคือแปลงกายเป็นหมูป่าอ่ะหมูป่าก็ได้สมมติว่าเป็นหมูป่าแล้วกันแปลงกายเป็นหมูป่าแล้วก็ให้เมียเป็นหมูป่าด้วยแล้วก็จะเสพสังวาสกันอะนะฮะ แล้ว ท้าวปานดุกษัตริย์ปานดุเนี่ยดันยิงธนูไปโดนจึ๊ก <laughs> โดนฤาษีฤาษีตกใจอ้าวเฮ้ยเฮ้ยขัดจังหวะไอ้นี่ อีกแล้วครับ สาบสิครับ สาบท้าวปานดุครับ ข้าขอสาบเจ้าที่มาขัดจังหวะของข้า วันใดถ้าเจ้า จะเข้าหอกับ คือจะมีอะไรกับภรรยาขอให้ตายคาอกเลยนี่โอ้โหสาบอย่างนี้สาบอย่างนี้อ่านะธนูยิงมาเลยดีกว่าแม่ <laughs> สาบเงี้ยธนูยิงมาเลยดีกว่า <laughs> นะฮะ คำสาปนั้นก็ติดตัวมา ท้าวปันดุกับเมียทั้งสองคน ขวัญเสียครับโดนสาปอย่างนี้จบเฮเลยจบเฮเลยนะจบเฮเลยนะครับ กลับเข้าเมืองดีกว่าเซ็งแล้วไม่เข้าป่าแล้วครองราชย์ได้สักพักหนึ่ง นะครับครองราชย์ได้สักพักหนึ่ง ฮ่า เซ็งอ่ะโดนสาปมาอย่างเงี้ยเซ็งมากอ่า สละราชสมบัติครับ นะครับก็เลยสละราชสมบัติให้ ท้าวธริตราชพี่ชายอ่ะพี่ชายที่ตาบอดอ่ะขึ้นมาแทนเถอะ ท้าวธริตราชก็เป็นกษัตริย์ต่อ ส่วนปานดุที่สละราชสมบัติก็เซ็งอ่ะ เราไปเราออกบวชกันดีกว่าเนอะภรรยาสองคนอ่ะได้ค่ะเสด็จพี่ ท้าวปานดุกับนางมาทรีกับนางกุนตีก็ออกเดินป่ากัน แน่ส่วนท้าวธริตราชเนี่ย นะครับก็อะไรฮะก็ครองราช คานธลีก็เป็นมเหสี นะครับ เดี๋ยวเราจะคุย คือท้าวธริตราชกับปานดุเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีลูกแล้วนี่แหละจุดตรงนั้นเนี่ยสำคัญด้วยอ่ะเริ่มจากท้าวปานดุก่อน ปานดุออกป่าแล้วเป็นยังไงครับ นึกขึ้นได้เฮ้ยอย่าลืมนะเราไม่มีลูกเนี่ย แล้วถ้าเราไม่มีลูกขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยตอนเราตายใครจะมาทำพิธีศพให้เราวะ อ่าแต่นางกุตีบอกว่า เราไม่ต้องเข้าหอกันก็ได้ ดิฉันเนี่ย เคยได้พรวิเศษมาก็คืออะไรฮะสามารถอัญเชิญเทพ มาประทานลูกให้ได้อ่ะอ้าวท้าวปานดุบอกอ่ะแจมแจมแจมอย่างมาก <laughs> แจมอย่างมากแจมอย่างมากเอาเลยแม่กุนตีจัดให้มันเรียบร้อยทีนี้แม่กุนตีก็เลย ไล่มนต์ล่ะ เชิญเทพองค์แรกมาครับพยมครับ พยมครับ พยมมาถึงประทานบุตรชายให้ บุตรชายคนนั้นชื่อว่ายุทธิธีระ อ่าพี่ใหญ่ของตระกูลปาณฑุนะ เชิญเทพองค์ที่สองมาไม่พอใจครับเชิญมาเยอะเทพองค์ที่สองมาเทพวายุครับ นะฮะเทพวายุแห่งลมอ่ะ ประทานบุตรให้ชื่อว่าพีสมะ นะครับ แล้วก็ คนที่สามเชิญพระอินทร์เลยเชิญองค์อินทร์เลยนะฮะองค์อินทร์ก็ประทานลูกให้ชื่ออะไรครับชื่อว่าอรชุนครับ อาละนางกุตีบอกฉันได้ลูกสามคนแล้วพอใจแล้ว นางมาทีเธอเอามนต์ไปลองไล่มนต์ดูบ้างสิอ่าเธอก็ต้องมีลูกด้วยนะได้เลยนางมาทีบอกว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆนางมาทีชอบนะ <laughs> เชิญเทพอัศวินมาครับ นะฮะ เชิญเทพอัศวินอัศวินนี่เป็นเทพคู่ฮะเทพแฝด เชิญมาเทพแฝดประทานบุตรทีเดียวสองคนเลย คนหนึ่งชื่อนุกุล อีกคนหนึ่งชื่อสหเทพครับ เรามาดูฤทธิ์เดชกันหน่อยสิ พยมประทานยุทธิธีระมาให้เนี่ย ยุทธิธีระเนี่ย เป็นคนที่ว่าถือศีลถือธรรมถือคำพูดคุณธรรมมาก่อนแน่ตายไม่ว่าแต่คุณธรรมต้องมีนะครับ ส่วนวายุเทพที่ประทานลูกมาให้ที่ชื่อพีมะเนี่ย พีมะนี่แข็งแรงแบบตัวเป็นยักษ์เลยอ่ะไม่ใช่ตัวใหญ่เป็นยักษ์ตัวใหญ่อ่ะไม่ใช่ยักษ์นะแต่ตัวใหญ่เป็นยักษ์เลยอ่ะแข็งแรงสุดๆส่วนพระอินทร์เนี่ย มอบอรชุนให้เนี่ย นะฮะ อรชุนเขาเหมือนพ่อครับยิงธนูเก่งครับ ส่วนเทพอัศวินเนี่ย จะเก่งต่อสู้เรื่องดาบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทางการแพทย์อ่าฉะนั้นสหเทพวนุกุลเนี่ย นะครับจะเก่งเรื่องทางการแพทย์ครับ นะครับ ทีนี้ได้ลูกแล้วสมใจปรารถนาอ่า ทั้งหมดห้าคนเนี่ยยุทธิธีระพีมะอรชุนนุกุลสหเทพ เราจะเรียกว่าห้าพี่น้องปาณฑุ ชื่อพ่อเขาแหละห้าพี่น้องปาณฑุ นะฮะ ทีนี้ ก็ดำเนินกับเขาเรียกว่าใช้ชีวิตในป่านะฮะปาณฑุก็ใช้ชีวิตในป่านะฮะ วันหนึ่งแหม ออกบวชแล้วคือคนเรามีเมียสองคนน่ะแล้วก็ไม่ได้แก่ด้วย นะฮะมันเกิดแบบว่าอารมณ์ขึ้นนะ ก็เลยอะไรฮะ ก็เลยไปหลับนอนคือ ปาณฑพเนี่ย ก็ไปหลับนอนกับภรรยาเขาแหละไม่ได้ไปนอนกับคนอื่นหรอก ไปหลับนอนกับนางมาทรี อย่าลืมนะโดนสาปว่าถ้าเข้าหอหลับนอนกับผู้หญิงเมื่อไหร่จะได้ตายคาอกเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นะฮะ กษัตริย์ปาณฑพเนี่ย ก็เสียชีวิตคาอกนางคันอามาทรีเลยอ่ะ นะครับ เสียใจไหมเสียใจกันหมดครับ ขณะทำพิธีศพเนี่ย เผาอ่าเผากษัตริย์ปาณฑพเนี่ย นางมาทีเนี่ย ก็ทำพิธีสตรีด้วยรู้จักคือพิธีสตรีเนี่ยต้องเล่านิดนึง สมัยมหาเทพมี ภรรยาคนแรก ชื่อว่า แม่นางสตรีชื่อว่าสตรีฮะ ภรรยาขององค์มหาเทพองค์องค์ ศิวเทพเนี่ยคือนางสตรีนะฮะภรรยาคนแรก นะครับแล้วไปหาอ่านเอาได้แต่ผมจะเล่าคร่าวๆนะฮะพ่อของนางสตรีจะทำพิธีใหญ่แต่เชิญ เชิญพระพรหม เชิญพระวิษณุแต่ไม่เชิญพระศิวะ นะทั้งทั้งที่เป็นลูกเขย นางสตรีก็โกรธสิ โกรธมากเลยนะฮะ บอกว่าถ้าไม่ให้เกียรติสามีของลูกลูกขอตาย นะฮะโดยการอะไรฮะเผาตัวเองตายเผาตัวเองตายนะฮะเขา เขาเลยเรียกว่าพิธีสตรีก็คือ เมื่อท้าวปาณฑพ ฌาปนกิจก็คือเผาอะ นางมาทีก็เผาตัวเองตายตามไปด้วย ก็เลยเหลือนางกุนตีต้องเลี้ยงลูกห้าคนทีนี้เด็กคือผู้หญิงคนหนึ่งจะให้เลี้ยงคนห้าคนเนี่ยมันก็ลำบากอยู่ในป่าก็เลยจูงมือ บุตรทั้งห้าคนเข้ากรุงหัสตินาปุระ นะครับพักตรงนี้ แล้วก็มาดูเรื่องของท้าวธลิตราชกันบ้างอ่านะฮะ นางนาง อ่าปาณฑพเนี่ยได้ลูกแล้วทีนี้ธลิตราชบ้างนะครับธลิตราช มีลูกบ้างทีนี้นางคานธีเนี่ย นะครับที่มาจากอ่า มาจากเมืองคันธละเนี่ย นะครับที่บอกฮะเป็นเจ้าหญิงเมืองคันธละ นะครับ ทีนี้นางคันธีเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวหรอก นะครับ มีพี่ชายตัวแสบมาด้วย ชื่อว่าอะไรครับ สกุลนิครับ คนคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องคือคนคนนี้ไม่มีเล่าเป็นพิเศษหรอกครับเดี๋ยวเขาจะอยู่ในเรื่องเรื่องเนี่ยรับรองว่าแสบเรียกว่าจี๊ดเลยอ่ะจี๊ดเลยอ่ะ นะครับ ทำเรื่องร้ายๆแบบคือถ้าบอกบอกว่า พระเอกคือใครผู้ร้ายมีคนเดียวครับสกุลนี้เนี่ยแหละครับ นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าร้ายแบบว่า ร้ายชัดๆนะร้ายแบบเข้าข้างอ่ะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าร้ายอย่างไรนะฮะนางคานธีเนี่ยเป็นน้องของสกุลนี้ อ่าสกุลนี้รู้จักชื่อนะสกุลนี้เป็นพี่ชายของคานธาลีที่เป็นเมียของธลิตราชอ่ะมาเรื่อง นางคานธาลีเนี่ย แต่งงานกับท้าวธลิตราชแล้วเนี่ย เหมือนเดิมครับเหมือนกับนางกุนตีเลยแม่ก็ไปปฏิบัติรับใช้ฤาษีอ่าฤาษีก็ให้พรเหมือนกันฉันจะให้พรเธอว่าเธอจะมีบุตรเป็นร้อยคนเลยอ่าโอ้โหอื้อเลยท้องยังไงวะเนี่ยร้อยคน นะครับ นางคาทาลีก็ท้องครับ คนเราก็ท้องกันเก้าเดือนแต่นางคาทาลีเนี่ยท้องกันแบบว่า สองสาม ปีอ่ะ <laughs> จริงท้องกันแบบ สองสาม ปีเลย ถึงเวลาคลอด กลับไม่ได้ท้องกลับไม่ได้คลอดมาเป็นคนน่ะ คลอดมาเป็นก้อนเนื้อขนาดใหญ่อ่า นะครับ แล้วยังไงล่ะ นางคาทาลีบอกอะไรเนี่ยนี่มันก้อนเนื้ออะไรอ่ะจะเอาไปทิ้งน้ำนะครับแต่อะไรฮะ แต่ฤาษีวญาติเนี่ย ก็มาห้ามไว้ใจเย็นๆรู้ไหมนี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้ไม่รู้มากไปทิ้งน้ำได้ยังไงอ่ะเขาประทานพรมาให้ ฤาษีวญาติก็ผ่าก้อนเนื้อนี้เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งชิ้นแน่หนึ่งร้อยหนึ่งชิ้น แล้วก็ใส่ในไห แล้วก็ปิดฝาผ้ายังพยันอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าแล้วก็ทำพิธีบูชานู่นนี่นั่น นะครับ วันหนึ่งที่เด็กที่อยู่ในไหจะออกมาเนี่ย ฟ้าร้องฟ้าผ่าวิปโยคแบบเฮ้ยท้าวพิสมาก็ปรึกษากับวิทูลว่า เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวิทูลบอกว่านี่มันลางร้ายชัดๆเลย เกิดหายนะอะไรขึ้นแล้วเนี่ย นะครับ ทันใดนั้นเมื่อฟ้าร้องฟ้าแลบเปี้ยงเปี้ยงไหที่บรรจุก้อนเนื้อทั้งหนึ่งร้อยหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งไหเนี่ยระเบิดตุ้ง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 เป็นเด็กหนึ่งร้อยหนึ่งคน เขาได้ลูกชายหนึ่งร้อยคนครับ แล้วก็ลูกสาวหนึ่งคนส่วนลูกสาวไม่ค่อยมีบทบาทอะไรหรอกครับ นะฮะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรข้ามไปก็ได้ เอาเด็กทั้งหนึ่งร้อยคนซึ่งซึ่งเด็กหนึ่งร้อยคนเนี่ย ก็มีบทบาทแค่สองคนนะเราจะรู้จักเขาแค่สองคนพอไอ้ที่เหลือช่างเหอะมีบทบาทน้อยมากตอนหลังอ่ะทำให้รู้ว่าบทบาทอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ หลักๆก็จะเป็นพี่ใหญ่กับพี่รอง พี่ใหญ่ชื่ออะไรฮะ ทุรโยธครับ นะฮะทุรโยธครับนะฮะส่วนน้องเล็กเนี่ยทุหสาสันครับ อ่านะครับได้มาแล้ว ฝั่งแล้วก็ ฝั่งหนึ่งร้อยหนึ่งคนเนี่ยจะเรียกว่าเการพ ส่วนเด็กห้าคนที่มาจากป่านางกุนตีเนี่ย ก็จะเรียกว่า ปาณฑพนะนะครับทีนี้เราได้เด็กทั้งสองคนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อย่าลืมว่านางกุนตีเมื่อสิ้นสามี สิ้น คู่เขาเรียกว่า ภรรยาของสามีอีกคนหนึ่งอ่ะเหลือตัวคนเดียวเลี้ยงลูกห้าคนก็พาเข้าเมืองมานะครับ พาเข้าเมืองมาเด็กทั้งห้าคนฝั่งเกาอาฝั่งปาณฑพกับหนึ่งร้อยคนเด็กผู้หญิงไม่นับนะเด็กผู้หญิงเนี่ยอ่าเขาจะอยู่ของเขาอ่ะนะฮะเด็กหนึ่งร้อยลูกชายหนึ่งร้อยคนเนี่ย ฝั่งเการพเนี่ยก็มารวมตัวกัน จะเชื่อไหม ไม่ค่อยถูกกันหรอก นะฮะไม่ค่อยถูกกันหรอกไม่ค่อยลงรอยกันหรอกนะครับ แล้วก็จะเกิดเรื่องราวขึ้นนะครับขอต่อเป็นคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ